ชมรมตรวจพิจารณาภาพยนตร์โฆษณาทางวิทยุโทรทัศน์ประเทศไทยได้พัฒนาระบบ MyCensor ยกระดับมาตรฐานโฆษณาในประเทศไทยให้ดีขึ้นอีกนะครับ โดยช่อง 7HD เองก็มีการเล็งเห็นถึงประโยชน์ ก็เลยเริ่มการพัฒนาระบบที่ชื่อกันว่า MyCensor เนี่ยคุณผู้ชมมาเป็นกลไกสำคัญในการตรวจสอบ โฆษณาทางโทรทัศน์ จริง ๆ เริ่มใช้ระบบนี้กันมาตั้งแต่ปี 57 แล้วเนาะพี่ปุ้มเพราะเราเคย
ค่ะ
นำเสนอเรื่องนี้
อืม
ในที่ประชุมคือต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ เมื่อก่อนเนี่ยในการตรวจพิจารณาทางโทรทัศน์เนี่ยพวกโฆษณาที่จะออกเนี่ยดังนั้นเพื่อเป็นการที่เราจะคิดถึงผู้บริโภคเป็นหลักถูกไหมครับมันก็จะมีเงื่อนไขมีมาตรฐานในการตรวจพิจารณาอยู่ว่าจะต้องมีขนาดความกว้างความยาวเท่าไหร่ซึ่งพอเทคโนโลยีเนี่ยพัฒนาไปเยอะๆมากๆแล้วเนี่ยก็เลยพัฒนาเป็นระบบที่ชื่อว่า MyCensor แล้วก็เริ่มใช้งานในปี 57 หลังจากนั้นก็เริ่มนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการทำงานของชมรมเมื่อปี 2560 จนถึงปัจจุบันนี้เลยเพื่อป้องกันเนื้อหาโฆษณาที่เกินจริงที่ผิดกฎหมายไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภคด้วยความรับผิดชอบต่อสังคมและผู้บริโภคอย่างรอบด้านก็เลยได้รับการยอมรับในวงการเนี่ย อุตสาหกรรมโฆษณาว่าเป็นเครื่องมือที่มีมาตรฐานมาอย่างยาวนาน ผ่านการตรวจโฆษณามาแล้วมากกว่า 86,000 ชิ้นงานสำหรับระบบนี้นี่เป็นอีกก้าวสำคัญของวงการโฆษณาไทยและระบบก็ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่มีการหยุดนิ่งเลยเพื่อรองรับการใช้งานที่เพิ่มขึ้นทำให้มั่นใจได้ว่าช่วยให้เนื้อหาโฆษณาที่ออกอากาศนั้น มีความถูกต้องเป็นไปตามกฎหมายแล้วก็เป็นธรรมต่อผู้บริโภคล่าสุดคุณผู้ชม ทางผู้บริหารรวมถึงผู้แทนจากสถานีโทรทัศน์ต่างๆมาร่วมกันลงนาม MOU กับชมรมตรวจพิจารณาภาพยนตร์โฆษณาหารือแนวทางการบริหารจัดการโฆษณาผ่านระบบ MyCensor นี้โดยมีพลโทกิติสมสนั่นท่านกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกประธานชมรมคุณพัฒนพงษ์หนูพันธ์กรรมการผู้จัดการช่อง 7HD คุณผาติยุทธใจสว่างรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการใหญ่บริษัทอสมทจำกัดมหาชนผู้แทนสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 คุณสุบัณฑิตสุวรรณพรองกรรมการผู้อำนวยการสำนักผังรายการคุณภาษีทัพสุทธิรองกรรมการผู้อำนวยการสำนักการพาณิชย์คุณเสน่ห์ห้องสุวรรณเลขานุการชมรมและประธานคณะอนุกรรมการตรวจพิจารณาภาพยนตร์โฆษณาทางวิทยุโทรทัศน์พร้อมใจร่วมสนับสนุนเพื่อพัฒนามาตรฐานรองรับการขยายตัวของผู้ใช้บริการระบบ MyCensor ให้มีศักยภาพมากขึ้นที่ผ่านมาครับ MyCensor ที่ชมรมมาใช้เป็นเครื่องมือในการตรวจพิจารณาเป็นที่ยอมรับจากหน่วยงานต่างๆถือว่ามีบทบาทสำคัญในการลดความเสี่ยงจากการถูกร้องเรียนถูกสั่งปรับหรือถูกสั่งระงับโฆษณาจากหน่วยงานรัฐถือว่าไม่เพียงแค่ช่วยยกระดับมาตรฐานโฆษณาทางโทรทัศน์แต่ช่วยให้ภาคอุตสาหกรรมโฆษณาสามารถบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพสอดคล้องกับการเติบโตอย่างมีคุณภาพและมีความรับผิดชอบต่อสังคมในการประชุมครั้งนี้ยังเห็นชอบร่วมกันที่จะพัฒนาการใช้งานระบบให้สามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเน้นการพัฒนาฟังก์ชันใหม่ๆรองรับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงทุกวันทุกวันก้าวสู่ความยั่งยืนในอนาคตของอุตสาหกรรมโฆษณาเดี๋ยวจะมีการหารือร่วมกับทางสมาคมโฆษณาแห่งประเทศไทยบริษัทเอเจนซี่โฆษณารวมไปถึงเจ้าของสินค้าผู้ที่โฆษณาผ่านองค์กรต่างๆในโอกาสต่อไปด้วยนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ